ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเด็กๆน้องหนู ที่ไปดูกัญชาและยาเสพติดกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเดิมเช่นเคย Movie Channel นะครับ ก็ วันนี้ครับห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับ อาทิตย์หนึ่งได้ นะครับเพราะช่วงนี้เที่ยวนะครับหาเที่ยว <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับทำตัวละคร ที่เคยมีคนขอมาในคลิป หลังๆนะครับ ที่บอกว่า สอนนะครับทำตัวละครนะครับ หัวสมองแดงนะครับ หรือตรงหัวผ่ากลางเป็นสีแดง ทำง่ายหรือจะทำยากไหม หรือใช้เพชรเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะสอนนะครับ ก็ไปตรงที่อัปเดตตัวละครเลยนะครับ โอเคนะ ผมจะมาบอกนะครับ อย่างแรกที่เราต้องใช้ครับคือ สี่ร้อย สี่ร้อย ประมาณ สี่ เพชรมั้งใช่ปะ สี่ร้อยสี่ เพชรครับ เพื่อ เพื่อ เพื่อจะทำเนี่ยครับ จะซื้อนี้ครับ ซื้อ ซื้อนี่นะครับ แต่ผมซื้อไว้แล้วนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทำนะครับ อย่างแรกนะครับ ไปเรียกตัวละคร นี้ครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ มาตรงที่อันแรกครับ เลื่อนลง เลื่อนลง เลือกตัวละคร นับเป็นตัวละครตรงนะครับ โอเค แป๊บแป๊บ ไว้ทำ ทำหลังดำก่อนก็ได้ครับ ทำหลังแดงครับ ข้างหลังเป็นสีแดงครับ โอเค นี่ครับ โอ้ย แป๊บนึง เอาเป็นตา <laughs> เอาฟันออกก่อนนะครับ ก็ใครที่ทำเป็นนะครับ ไม่ถึง <laughs> เมื่อกี้ประมาณห้าวินะครับ นี่ก็ได้มาแล้ว โอเค อย่างต่อไปนะครับก็คือ การ วิธีการนะครับ ทำเอ่อ ตัวละครครับ ให้เป็นสี สีดำครับ เลือกจมูกสีดำ ปึ๊บ โอเค ถามว่าตัวละครนะครับ กับอันไหนนะครับ ทำยากกว่ากันนะครับ เนี่ยครับ ได้ละก็ พอเราได้ตัวละครนะครับ เป็นสีดำและข้างหลังตัวละครเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ มาตรงที่มีเสียงอะไรก็รบกวนด้วย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มาตรงที่นี่ครับลายแดงปุ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดงครับ สีแดงปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนผ่ากลางเลยนะครับ ก็มาตรงตาครับ เลือกตากากบาทครับ นี่ ปุ๊บ เลือกเป็นสีแดงครับ ไปตรงที่หูครับ เลือกหูครับเป็นสีดำ ครับ ไปตรงที่จมูกครับเอาจมูก ผ่ากลางยาวครับ เป็นสีแดงครับ ตรงที่ปากครับเป็นปากอะไรก็ได้ครับแต่ผมจะเป็นปากฟันฟรีนะครับ ไปตรงที่คิ้วครับเลือกไปตรงที่อันแรกครับที่เป็น ถัดออกจากกากบาทครับ เลือกเป็นสีแดงครับ ขอเอาแว่นตาออกก่อนมันเคืองครับเป็นเคือง พอเราถ่ายจากนี้มาปุ๊บเราก็เริ่มจะได้เฮ้ยเริ่มเป็นเค้าโครงครับ ก็คืออันนี้ก็คือจะเสียนะครับเขาประมาณสี่ร้อยเหมือนเดิมหรือสามร้อยนี่นะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีดำครับ มาตรงที่หมวกครับเป็นฟรีสีเหลืองครับ เป็นสีดำครับ เราก็จะได้อย่างนี้แล้วใช่ป่ะครับพอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ มาตรงที่แว่นครับ ตรงนี้ครับ ฮึบ ยังไม่เสร็จนะครับพอมันได้เป็นอย่างนี้เสร็จนะครับ มาตรงนี้ใหม่ครับ แป๊บนะ นี่คือเสร็จขั้นตอนครับ นี่นะครับก็คือ ตัวละครครับ หัวผ่า ผ่าหัวเออหัวผ่าอะไรอ่ะ นะครับ สมองครับไม่มีสมองนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าห้อง ไปดูครับ จะเป็นเป็นลักษณะยังไง เงียบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปของช่อง Movie Channel ครับ บ๊ายบายจุ๊บ